สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ คือวันนี้นะครับสิพามาเบิ่งงัวทดลองอาหารนะครับ ของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด6ตัวนะครับ เป็นงัวทดลองอาหารเม็ดของสูตรของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ โดยช่วงนี้งัวเพิ่นก็กินฟางนะครับ เนื่องจากเจ้าของคนที่เลี้ยงนะครับทำการให้อาหารเสร็จแล้วนะครับก็สิเอาฟางมาไว้ให้กินนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับว่าเป็นอะไรนะครับงัวนะครับงัวมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ ซึ่งอาหารหลักของเพิ่นเลยนะครับ ก็คือฟางนะครับ ฟางในกินตลอดนะครับ ต้องมีให้ตลอดนะครับฟางนี่จะเป็นกากน้ำตาลนะครับ ซึ่งกากน้ำตาลนี่ก็สิเอาให้กินในช่วงเวลาเที่ยงนะครับ โดยส่วนมากเขาสิเอาเทให้กิน มันจะมีที่สำหรับใส่กากอาหารโดยเฉพาะกากน้ำตาลโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ เป็นอาหารเม็ดนะครับ ก็คือให้กินคาบละ3กิโลนะครับ ต่อตัวนะครับ มื้อนึงก็อยู่ที่6กิโลนะครับ วัวทุกตัวนะครับ เป็นวัวสายพันธุ์ชาโรเล่นะครับ เลือด 50% นะครับ ซึ่งข้อดีของชาโรเล่เลือด 50 ก็คือ มันสามารถทนความร้อนนะครับ แล้วก็ต้านทานกับโรคภัยค่อนข้างดีนะครับ ประมาณว่าบ่เจ็บบ่ป่วยง่ายนะครับผมสิพามาเบิ่งข้างหลังนะครับสิพาเบิ่งตรงข้างหลัง โดยข้างหลังสิเป็นที่สำหรับใส่น้ำนะครับ คือน้ำนี่ต้องมีไว้ให้ตลอดนะครับสำหรับงัวก็คือต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับ มีไว้ตลอดนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ โดยเมื่อก่อนทำการให้อาหารนะครับ คนเลี้ยงก็สิทำการล้างคอกนะครับ แล้วก็ล้างตัวงัวนะครับ ก็คืออาบน้ำให้งัวนั่นแหละให้เพิ่นมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ หลังจากกินอาหารแล้วก็สินอนพักผ่อนนะครับ โดยคอกของในสูตรของสหกรณ์ก็จะเป็นคอกเฉพาะนะครับ ก็คือ ขนาดกว้าง2เมตรนะครับ ยาว2เมตร50นะครับ ตัวพื้นก็จะเป็นพื้นเทปูนนะครับ แต่ก็ต้องทำความสะอาดตลอดนะครับ เพราะว่าสิทำให้บ่เกิดการลื่นนะครับ คืองัวหกตัวนี่ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 600 กิโลนะครับ อายุขุนตอนนี้อยู่ที่ 8 เดือนนะครับ โดยการขุนของสหกรณ์โพนยางคำกำหนดไว้ที่ 12 เดือนนะครับ ก่อนเข้าโรงเชือดนะครับ โดยงัวมีลักษณะอ้วนดีนะครับ สมบูรณ์นะครับ ก็คือตอนเพิ่นมีชีวิตก็คือต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ให้กินอาหารที่ดีๆ นะครับ เฮ็ดให้อ้วนนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนอะ ฝากกดติดตามช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดครับ เดี๋ยวสิหาคลิปใหม่ๆ มาลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม สวัสดีครับ